สวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่และท่านที่ ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เรามา ดูอ้อยคั้นน้ำนะครับ ก็ตอนนี้ต้นสูงแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้เป็นอ้อย ตอนนี้ได้8 เดือนแล้วนะครับ สำหรับอ้อยคั้นน้ำตัวนี้นะครับ ก็ได้8 เดือนแล้ว นะครับ เราปลูก อันนี้ผมตัดไป เมื่อตอน ธันวานะครับ ก็ ไอ้ดิพฤศจิกานะครับ พฤศจิกา ช่วง ปลายปลายพฤศจิกาก็เริ่มธันวาครับเอาตีว่าธันวา นะครับ ก็ ตอนนี้ก็นี่ครับสูงแล้วนะครับ เตรียมพร้อมที่จะคั้นน้ำแล้วนะครับ ก็คือ ตัวนี้ เอาไปคั้นน้ำนะครับสำหรับอ้อย สุพรรณ50นี่เรา ก็ขายอยู่ที่ โลละ5 บาทนะครับ ก็ ท่านจะเอากิโลก็ โทร สั่งได้นะครับ ก็ 0850499114 นะครับ ก็ ตอนนี้ ใกล้จะคั้นได้แล้ว ก็ นี่ครับ ต้นสูงแล้วนะครับ ดูนะครับ สูงลิบเลยนะครับ อยู่ในดงข้าวโพดด้วยนะครับ ก็คือผมปลูกสลับร่องไว้ครับนี่ครับ เป็นหลายรุ่นนะครับ มีรุ่นเล็กก็มีนะครับ แต่นี้เป็นรุ่นใหญ่นะครับ ก็ ใกล้คั้นได้แล้ว ตอนนี้ก็ โทรสั่งได้ครับ อยากได้กี่โลก็โทรสั่ง นะครับ นี่ผมพาชมนะครับ ก็ตัวนี้เรายังไม่ได้ เลาะมากนะครับ นี่ครับ ก็รอย คนมาขโมยไปเยอะแล้วนะครับ ขโมยไปกิน นะครับ ก็ไหล ต้นแล้ว นี่หลักฐาน นะครับ หลักฐานนะครับนี่ นี่ครับ นี่หลักฐาน นะครับ นี่อันนี้รอยหักนะครับนี่ ก็ถ้าเขาขโมยกินได้ก็แสดงว่าอ้อยใช้ได้ครับ ก็ของเราเป็นสุพรรณ50คั้นน้ำ ตัวนี้ผมเอาท่อนพันธุ์มาจาก จังหวัดสุพรรณเลยนะครับ พอดีบ้านผมอยู่อยุธยา นะครับ ตัวนี้พิกัดอยู่ที่ ปากช่องนะครับ นครราชสีมา ก็ใครสนใจก็ทักมาได้ครับ ก็ยังมีอีกหลายแปลงครับ แปลงข้างหลังนู้นก็มีครับ อันนู้นจะเป็นรุ่นอีก 3-4 เดือนข้างหน้านะครับ ถึงจะ เก็บได้ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ